ทุกท่านสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณต่อองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรท่านเมชุสมะท่านประธานมูลนิธินะคะที่อนุญาตให้ดิฉันได้มีโอกาส ร่วมพิธีไหว้พระจิคินามิไซประจำเดือนกุมภาพันธ์พร้อมกับสมาชิกสาขาธนบุรีทุกท่าน นะวันนี้ก็เป็นวัน สำคัญอีกหนึ่งวันนะคะในเดือนนี้นะคะคือเดือน ลิชุงไซ นะคะเป็น วันปีใหม่ทางด้านโลกวิญญาณ ก็ขออนุญาตอ่าน คำกล่าว นะของท่านอาจารย์ก่อนนะคะ คำกล่าวเนื่องในพิธีไหว้พระใหญ่ โดยท่านอาจารย์กาญจนาเมตไตรหัวหน้าภาคกรุงเทพบี วันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกขอบคุณต่อพระและท่านเมชุสมะ ที่ได้รับอนุญาตจากท่านประธานมูลนิธิบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยกิจกรรมทางศาสนาให้เป็นตัวแทนกล่าวในวันนี้ท่านประธานมูลนิธิท่านศาสนาจารย์ไพเราะวีระชาลีโนบุโจฝากความระลึกถึงมายังทุกท่านด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้มาร่วมไหว้พระจิคินามิไซ พิธีไหว้พระขอบคุณพระประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 เมื่อสักครู่ได้มีโอกาสร่วมกันอธิษฐาน ขอให้สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเกษมสำราญและมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน อธิษฐานให้กับโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองโครงการก่อสร้างสวรรค์บนพื้นพิภพเกิดขึ้นโดยเร็ววัน ขอบคุณต่อกิจกรรมพระเดือนมกราคมที่ผ่านมา และขอรับความคุ้มครองในเดือนกุมภาพันธ์นี้อีกหนึ่งเดือน ด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกท่านเป็นอย่างไรบ้างคะสบายดีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มี วันดี อีกวันหนึ่งคือวันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นวันลิชุง เป็นวันที่เป็นสิริมงคลเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นวันที่มีจุนเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 ซึ่งเป็นวันลิชุง เรื่องนี้ท่านเมชุสมะเชื่อว่าเป็นวันเริ่มต้นปฏิบัติทางด้านโลกวิญญาณ ในเรื่องของจิตนำกายเนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน ย่อมเกิดขึ้น ทางด้านโลกวิญญาณก่อนเสมอ ขอให้ทุกท่านถือว่าวันลิชุงในปีนี้ เป็นวันที่เราจะเกิดใหม่ การที่จะทำให้ตนเองเกิดใหม่ได้มีวิธีเดียวคือ การเน้นเรื่องการปฏิบัติโยเรเท่านั้น หากถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะเกือบทุกเดือนเนื่องจากในคำกล่าวพิธีไหว้พระจิคินามิไซ ท่านประธานมูลนิธิศาสนาจารย์ไพเราะวีระชาลี ได้เน้นเรื่องของการปฏิบัติโยเรให้กับสมาชิกทุกท่าน ด้วยการยื่นมือแห่งการช่วยเหลือ ออกไปคนแล้วคนเล่า อย่างน้อยวันละ3คนขึ้นไป หรือไม่1คนก็ยังดี ท่าทีในการรับโยเร เวลาเรารับโยเร เราต้องมีความตั้งใจว่าเรากำลังรับโยเรจากท่านเมชุสมะ ในพิธีริชชุงปีพุทธศักราช 2494 ท่านเมชุสมะได้เริ่มปฏิบัติโยเรหมู่ และได้บอกไว้ว่า โยกะกำลังรุนแรงมากขึ้น โยกะจะแรงขึ้นตาม กาลเวลา อย่างไรก็ดี ถึงแม้จะเป็นปัจจุบันก็ตาม เรายังสามารถที่จะรับโยเรจากท่านเมชุสมะได้ เมื่อเราอธิษฐานและมีจิตใจจดจ่อถึงท่าน วิธีการรับโยเรที่ถูกต้องคือ การรับการสักการะโยเรบำเพ็ญประโยชน์ รวมทั้ง3เสาหลักคือ โยเรเกษตรธรรมชาติและศิลปะความงาม ซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูง เพราะการชำระล้างปีนี้ มีมากขึ้น เพื่อให้สมาชิกทุกท่านได้มีโอกาสสร้างสมกุศล ปฏิบัติกิจกรรมพระทุกรูปแบบ ที่จะทำให้เราผ่านพ้นโยกะให้ได้เร็วที่สุด เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อกิจกรรมพระ เรามาร่วมมือกันอธิษฐานและปฏิบัติจริงดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อให้ทุกครอบครัวมีความสุข เดือนนี้เป็นเดือนปีใหม่ทางด้านโลกวิญญาณ ขอให้ทุกท่านและดิฉันได้มีโอกาส ร่วมมือกันสร้างสวรรค์บนพื้นพิภพให้เกิดขึ้นโดยเร็ววัน สุดท้ายนี้ขอองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรและท่านเมชุสมะ ได้โปรดประทานความคุ้มครองให้ทุกท่านทุกครอบครัวได้มีโอกาสรับใช้กิจกรรมพระตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงและโชคดีทั้งครอบครัว ขอจบคำกล่าวเพียงเท่านี้ นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณนะคะต่อ คำกล่าวนะคะ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ นะ อย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดไป ในเดือนนี้เป็นเดือนสำคัญเดือนเด็กชุนไซ นะเป็นเดือนเริ่มต้นการรับใช้กิจกรรมพระทุกรูปแบบ นะไม่ทราบทุกท่านสบายดีไหมคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะท่านโคบุโจท่าน ศาสนาจารย์ไพเราะวีระชาลีก็ฝากความระลึกถึงแล้วก็ขอบคุณไปยังสมาชิกทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมมือกันนะรับใช้กิจกรรมพระตลอด1เดือนที่ผ่านมานะคะแม้กิจกรรมพระ หลาย รูปแบบนะ ที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวในคำกล่าวไว้ นะคะซึ่งเรา ท่านเมสมะให้ความสำคัญ นะคะเป็นวันเริ่มต้น นะคะในกิจกรรมพระหลายๆกิจกรรม หรือแม้แต่เซจิหอไทยคิวเซประเทศไทย ก็ได้นะทำการก่อสร้าง นะมีคณะโฮชิเกิดขึ้น นะในวันที่ 4 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกัน นั่นก็เป็นสิ่งที่นะคะนิมิตหมายที่ดีให้เราได้มีโอกาสเริ่มต้นเกิดใหม่ นะในเดือนนี้ดีไหมคะ
ดี
นะ ได้มีโอกาสปฏิบัติร่วมกัน โดยเฉพาะ ท่านอาจารย์ก็เน้นนะคะทุกเดือนทุกเดือนก็จะเน้นอยู่แล้ว ในเรื่องของ การปฏิบัติโยเรนะหรือการปฏิบัติหนทางแห่งความสุข นะสักการะโยเรบำเพ็ญประโยชน์ นั้นการที่เราได้มีโอกาสปฏิบัติโยเรทุกวันทุกวัน เป็นการเชื่อมโยงจิตใจของพระมาสู่ตัวเรานะไปถึงบรรพบุรุษของพวกเราทุกคน นะฮะเรามีโอกาส นะฮะท่านก็จะแนะนำให้เราปฏิบัติโยเรอย่างน้อย วันละ3 คน นะ หรือไม่ได้จริงๆอย่างน้อย1 คนก็ยังดี นะเราทำได้ไหมคะ หรือได้เกินกว่า3 คนคะก็ยิ่งดีใช่ไหมคะบางท่านอาจจะเปิด นะแต่ควรที่จะเนาะได้มีโอกาสปฏิบัติทุกวันมากน้อย เพื่อที่เราจะได้มีโอกาส สัมผัสจิตใจของท่านเมสมะนะในการปฏิบัติโยเร การรับแสงทิพย์การให้โยเร ทำให้เราได้มีโอกาสเชื่อมโยงจิตใจ ของพระท่านเมสมะเนี่ย นะตรงนี้ซึ่งใน หนังสือจุลสังสวรรค์นะในเล่มเดือนนี้ ได้เห็นหรือยังคะโทษไม่ได้เตรียมมานะหน้าปกสวยงามในนั้นนะคะเนื้อหาสาระน่าขอบคุณนะคะโดยเฉพาะ เรื่องของ ท่านเมสมะนะเป็นบุคคลเช่นใด นะคะท่านเมสมะเป็นบุคคลสองลักษณะ คือเป็น บุคคลธรรมดา และเป็นอริยบุคคล ในคนคนเดียว ใช่ไหมคะนะถ้าท่านลองอ่านดูนะคะความลึกซึ้งจิตใจของท่านเมสมะที่ยิ่งใหญ่ จิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา นะคะต่อมวลมนุษยชาติชาวโลกอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งเราในฐานะเป็นตัวแทนนะคะของ ท่านเมสมะโดยที่เรามีพระรัศมี สวมคอเพื่อนะได้มีโอกาสปฏิบัติ ความรักความเมตตานะคะต่อ ผู้อื่น นะในการเผยแพร่ชักนำสร้างบุคลากรและได้มีโอกาส ปฏิบัติ สามเสาหลักแห่งการช่วยเหลือนะคือโยเรเกษตรธรรมชาติและศิลปะความงาม นะก็ขอให้เราได้มีโอกาส นะเรียนรู้จิตใจของพระผ่าน นะฮะการปฏิบัติโยเร จากผักธรรมชาติปลอดสารพิษ ที่เรียกว่าไม่มี สารพิษสารเคมีนะคะก็มีจำหน่ายอยู่ข้างล่างนะคะขอเชิญชวนทุกท่านได้มีโอกาสเนี่ย ซื้อไปรับประทานเพราะ อาหารนั้นเป็น ยารักษาโรคอย่างดีนะคะทานอาหารให้เป็นยา แต่เราไม่ได้ทานยาเป็นอาหารใช่ไหมคะอันนี้สำคัญ จะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง นะตรงนี้สำคัญหรือแม้แต่เรื่องของศิลปะความงาม นะชั้นสูง ในเรื่องการจัดดอกไม้นะวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะเรียนดอกไม้ นะหรือดนตรีนะเดี๋ยวเราก็ได้ฟังเพลง นะคะจาก ไซคันคณะไซคันนะ ให้เราได้มีโอกาส เพลิดเพลินนะคะในศิลปะความงามชั้นสูงเพื่อยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงส่ง นะอันนี้เป็น สิ่งสำคัญ ของ คิวเซเคียวที่ท่านเมสมะ นะปรารถนาให้ทุกคนมีความสุข หรือแม้แต่ บทเพลงโมซังกะวันนี้ นะหน้า50เมื่อได้รับการช่วยเหลือ หลายๆท่านนะคะเวลาฟัง บทเพลงโมซังกะหรืออ่านบทเพลงนะคะหลายคนจะมาบอกว่า พอมันถึงหน้าเนี่ยเมื่อได้รับการช่วยเหลือนะคะ ทั้งหมดมันมีอยู่ด้วยกัน3หน้านะคะ เมื่อได้รับการช่วยเหลือเนี่ย4หน้ามีทั้งหมด10นะคะ บางทีฟังแล้ว ย้อนนึกถึงอดีตตัวเองจากความทุกข์ทรมานที่ได้รับ แต่ณวันนี้ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ จากเหมือนตกอยู่ในนรก มาเป็นขึ้นสวรรค์หรือเปล่าคะ สวรรค์ยังคะ นะ สวรรค์นรกก็อยู่ในใจของเรานะคะเนาะจะเป็นสวรรค์เป็นนรกก็อยู่ที่ใจ ตรงกับปรัชญาวันนี้มนุษย์จะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ความรู้สึกนึกคิด นะถ้าเราคิดดีคิดบวกเป็นไงคะส่งถ่ายไปถึงพระใช่ไหมคะหรือจิตวิญญาณก็จะสูงส่งเป็นอริยะบุคคล แต่ถ้าคิดลบคิดขุ่นมัวเป็นไงคะ ส่งถ่ายไปถึงมารก็จะเป็นจิตใจของอะไร คะ เดรัจฉานใช่ไหมคะนี่ก็อีกอ่ะหน้า50นะคะแม้ท่านเมสมะเขียนไว้ นะท่อนที่1ถ้าลืมความเมตตากรุณาที่ได้รับมอบชีวิตที่สำคัญนี้แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน แต่พวกเราไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะทุกคนรู้บุญคุณจดจำบุญคุณ นะของพระของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่เจริญรุ่งเรือง นะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จถ้าเรามีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้ง เรียนเองก็ขอบคุณต่อพระท่านเมสมะได้มีโอกาสเข้ามาเป็นสมาชิกคิวเซเขียวเรียนรู้จิตใจของพระนะผ่านปรัชญาท่านเมสมะผ่านโงสังกะนี่แหละค่ะทุกวันทุกวัน ทำให้เราย้อนมองอดีตหรือย้อนถึงตัวเองนะคะในเรื่องของความกตัญญูกตเวที ซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่าเราก็มีแหละแต่เราก็ไม่ได้ลึกซึ้งนะถึงความกตัญญูกตเวทีนั้นมาก เท่ากับขณะนี้ที่เราได้ลงมือปฏิบัติจริง ทำให้เราได้เข้าใจถึงความรักของพระ บุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย นะคะที่ได้ให้เราสั่งสอนเรามาให้เราได้เรียนรู้พัฒนา ความศรัทธาพัฒนาจิตใจตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะหรือท่อนที่สองความยินดีที่มีทรัพย์สินนับแสนล้านยังไม่เท่ากับความสุขที่มีชีวิตอย่างราบรื่น นะตรงนี้สำคัญต่อให้มีเงินเป็นล้านล้านแต่ถ้าเราต้องไปนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเป็นไงคะทานไม่ได้นอนไม่หลับ ทุกข์ทรมานร่างกายดีไหมคะเอาไหมคะอย่างนั้นอ่ะ นะแลกกับเงินล้านนะคะ ที่ท่านหลวงปู่โจก็พูดเสมอ ระหว่างเป็นมะเร็งกับ โยกะการเงินเอาอะไรคะ คนที่โยกะมีปัญหาการเงินก็อยากจะได้เงินคนโยกะร่างกายเป็นมะเร็งก็อยากจะหายเป็นมะเร็งหายป่วย นะคนเป็นมะเร็งก็เลยบอกกับคนโยกะเงินเธอมาแลกกับฉันเอาไหม คนเป็นมะเร็งสุดท้ายกับโลกวิญญาณแต่คนที่โยกะการเงินมีปัญหายังมีชีวิตอยู่จะเอาอะไรคะ นะอันนี้ ให้เราได้เรียนรู้นะคะสำคัญ หรือตอนที่สามทุกครั้งที่นึกถึงตัวเองที่ได้รับการช่วยเหลือก็อดหลั่งน้ำตาและก้มศีรษะจรดพื้นต่อหน้าพระ นะก็อย่างที่บอก นะสามหน้าสี่หน้าเนี่ยหลายคนก็บอกโอ้โหฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งในความรักของพระ อดที่จะน้ำตาไหลไม่ได้ถ้านึกขึ้นมาย้อนตัวเองในอดีต ที่เราทุกข์ทรมานนะ ด้วยปัญหาสามประการความทุกข์สามประการจนมาวันนี้ผ่านพ้นความทุกข์นั้นมาได้ ก็รู้สึกขอบคุณนะตั้งใจที่จะปฏิบัติ เพื่อที่จะ ตอบแทนบุญคุณของพระเพื่อที่จะเผยแพร่ชักนำ นะช่วยเหลือผู้คนที่ทุกข์ทรมานเยอะแยะมากมายให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้นะได้มีโอกาสมาสัมผัส จิตใจของพระสัมผัสแสงทิพย์ นะเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตตรงนี้แหละ มันในแต่ละเดือนท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่าให้เราได้มีโอกาสนะนำปรัชญานะเดือนนี้มนุษย์จะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่ที่ความรู้สึกนึกคิด ซึ่งอาจจะเรื่องนี้บ่อยเหลือเกินแต่เป็นไงคะ สั้นๆเข้าใจง่ายแต่ปฏิบัติยากใช่ไหมคะขอบคุณ ดีขอบคุณง่ายๆใครๆก็ขอบคุณได้แต่เวลาไม่ดีขึ้นมาสิบ่นก่อนละใช่ไหมคะเจ็บป่วยขึ้นมาแต่นี่โอ้คือการชำระล้าง นะโยคะก็คือความรักของพระคือการชำระล้าง เปรียบเหมือนภาชนะที่สกปรกพระก็ต้องทำความสะอาดก่อนที่จะให้สิ่งดีๆให้ความโชคดีไม่ใช่หรือคะเนาะแล้วเราสกปรกก็ต้องล้างก่อนให้สะอาดอาจจะเจ็บปวดทรมานแต่เราก็อดทนขอบคุณนะไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วเมื่อมันผ่านไปสิ่งที่ดีๆความโชคดีมันก็เข้ามาแทนที่ นะทุกคนเหมือนกันหมดแหละ นะฮะจะในรูปแบบไหนนะแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะซาบซึ้งถึง ความรักของพระที่ให้กับเราโดยผ่านการชำระล้างหรือผ่านการโยคะนั่นเองนะอันนี้สำคัญ งั้นในแต่ละเดือนนะฮะบอกแล้วว่า วันเดือนนี้โงสังกะหน้า50นะฮะปรัชญาท่านเมสมะมนุษย์จะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดให้เราได้มีโอกาสนำไปปฏิบัติชีวิตประจำวันปฏิบัติในการพระเทชุไกประชุมเผยแพร่ประชุมนะลูกกลุ่มไปเรียนรู้ร่วมกันดีไหมคะ นะก็ขอให้เราได้นำไปปฏิบัติในทุกๆเดือน นะฮะตอนนี้เราก็ท่านอาจารย์ก็เน้นให้เราเยี่ยม ดูแลสมาชิกตามระบบงานที่เรา นะฮะสังกัดอยู่ในกลุ่มไหนศูนย์ไหนจุดไหน นะได้มีโอกาสดูแลสมาชิกที่เราดูแลทำยังไงให้เขามีความสุขทำยังไงให้เขาเข้าใจศรัทธา โดยเฉพาะเรื่องการรายงานอันนี้สำคัญนะคะหลายหลายท่าน ไม่ใช่ว่าที่นี่หรือแต่หลายที่เลี้ยงดูแล เวลานะฮะสมาชิกผู้นำใครโยกะ มีปัญหาชำระล้างเจ็บป่วยหรือด้วยปัญหาอะไร นะก็จะรายงานพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็จะรายงานต่อตามระบบงาน เมื่อรายงานแล้วดูสภาพแล้วเนี่ยนะมีอยู่ท่านหนึ่งที่เมื่อวานนี้ไปเพชรบุรี ลูกเนี่ยป่วยมากเลยจนเรียกว่าจะเจาะโน่นนี่นั่นอะไรนะพี่เลี้ยงเขาก็จะรายงานตลอดพี่เลี้ยงก็จะรายงานเลี้ยงตลอด ปรากฏตอนนี้ลูกเป็นปกติเขาบอก 80% แล้วค่ะอาจารย์ นะอาการดีขึ้น 80% ซึ่งแรกๆดูท่าทีแล้วหมอก็บอกว่าเอ๊ะนะยังไม่รู้ 50-50 แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนด้วยเนี่ยฉันก็เลยบอกว่านั่นแหละการที่เราเจอปัญหาเจอโยคะเจอการชำระปัญหาก็คือความคุ้มครอง เจอปัญหาเหล่านี้เพื่อ พระต้องการที่จะ ให้เราเรียนรู้ใช่ไหมคะถึงความเจ็บปวดถึงความทุกข์ที่เรามีเมื่อเราผ่านตรงนี้เราก็จะรู้ถึงความทุกข์ของผู้อื่นถ้าผู้ที่ไม่เคยตัวเองเจอความทุกข์เจอปัญหาไม่สามารถไปช่วยเหลือผู้อื่นหรือนะใช่ไหมคะทุกคนก็ผ่านแล้วส่วนใหญ่ เราก็ไม่สามารถรู้รสชาติแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนะคะรู้ก็รู้ผิวเผินแต่เมื่อตัวเราเองเจอความทุกข์เจอปัญหา เมื่อมันผ่านตรงนั้นมาเราจะรู้ถึงคุณค่า รู้ถึงความนะ เจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานแล้ว เมื่อต่อไปลูกกลุ่มมีปัญหามารายงานเราจะรู้ซึ้งถึงจิตใจของเขา เพราะตัวเรานั้นผ่านมาแล้ว ทั้งนั้นแหละค่ะทุกคนใช่ไหมคะ ตรงนี้สำคัญ นั่นเป็นสิ่งที่น่าขอบคุณนะคะ ให้เราได้เรียนรู้ ในทุกๆวันชีวิตประจำวัน ธรรมะนั้นอยู่ ในตัวเราอยู่รอบตัวเราทุกอย่างเป็นธรรมะหมด นะ ถ้าเราเรียนรู้ทุกเรื่องราว จะทำให้เรานั้นเข้าใจถึง ทุกวันนะในชีวิตประจำวัน ว่ามันคือธรรมะทั้งนั้นเอง นะ ดีไม่ดีทุกอย่างเป็นธรรมะ เราก็เรียนรู้ไว้ดีเราก็นำมาพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้น อะไรไม่ดีก็เป็นครูให้เราเรียนรู้ เราก็อย่าไปทำแบบเขา ใช่ไหมคะ ตรงนี้สำคัญ ไม่ใช่เขาบอกอะไรมาดีก็เออ ไม่ดีก็เออ เฮไหนก็เฮนั่นก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราต้องมีจุดยืนของเรา มีหลัก ถ้าเรามีจุดยืนมีหลัก ในด้านความศรัทธายึดพระเป็นหลักจริงๆแล้ว เราจะไม่หวั่นไหวนะ แต่ทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมา เราจะมีสติ ตั้งสติแล้วก็นะสามารถที่จะ ควบคุมจิตใจของเรานะ ไม่ให้หวั่นไหว แต่ตัวเรานั้นต้องปฏิบัติก่อนหรือมีประสบการณ์ อันนี้สำคัญ นั้นกิจกรรมพระของทีมเซเคียวนั้น นะคือการ ปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วเราถึงจะรู้ถึง ประสบการณ์นะเกิดขึ้น อันนี้สำคัญ นะเพราะฉะนั้น ขอฝากนะพวกเราทุกคนได้มีโอกาสอ่านปรัชญาท่านเมสมะ นะในทุกๆวันควบคู่การปฏิบัติโยเรและโดยเฉพาะ เดือนนี้นะที่ในหนังสือจุลสารพูดถึงเรื่องของวันลิชุงไซ นะได้อ่านยังคะความสำคัญของวันลิชุง ปีใหม่ทางด้านโลกวิญญาณสำคัญอย่างไร นะความหมายอะไรต่างๆก่อนวันลิชุงวันที่3เป็นวันนะเซจุบุงเนี่ยเป็นวันวิบัติรังควานอะไรต่างๆนะฮะต้องลองอ่านดีมากนะในทุกๆปีเราก็มีโอกาสเนี่ยได้ลง ถึงความหมายนะของวันสำคัญนี้ นะขอฝากทุกท่าน ได้มีโอกาสนะฮะที่จะปฏิบัติร่วมกันในอีก1 เดือนได้ไหมคะ นะมุ่งไปสู่ การช่วยเหลือผู้คน อีกมากมายขณะนี้ปีนี้การโยกะชำระล้างยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะคะกว่าที่ผ่านมา ปัญหาความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมสภาพสังคมเศรษฐกิจปัญหานะมลพิษต่างๆนะคะ PM นะคะฝุ่นต่างๆอะไรที่เกิดขึ้นมา แม้แต่การหลอกลวง นะคะคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างเยอะแยะมากมายนั้นเราก็ต้องเพียรพยายาม ต้องสร้างกุศล ต้องมีบุญ เท่านั้นที่จะคุ้มครองเรา นะถ้าบุญไม่มีแล้วถูกหลอกง่ายๆเนาะมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ นะตรงนี้สำคัญถ้าเรามีบุญมีกุศล สามารถแคล้วคลาดปลอดภัย หรือแม้แต่ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ นะก็มีผู้เลี้ยงท่าน ขับมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเขาแต่ขณะที่ขับไปคิดเรื่องกิจกรรมพระ นะกำลังคิดเรื่องกิจกรรมพระจะไปเยี่ยมจะไปสวดมนต์ให้ลูกกลุ่มโน่นนี่นั่นอยู่ๆนะฮะ อุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ รถไม่เป็นอะไร นะแต่ตัวเองบาดเจ็บนะ สุดท้าย เหมือนเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์ครับความเป็นความตายมันอยู่แค่ ตัวเราที่เรา ไม่รู้เลยนะอะไรจะเกิดขึ้น แต่ด้วยความคุ้มครองของพระ ว่าเมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ยทุกคนยิ่งปฏิบัตินะเขามีโอกาสดูแลสมาชิกเยี่ยมจัดประชุมแล้วก็ ดูแลนะเงินของพระสร้างเสจิสวนพระศาสตร์เนี่ยแล้วก็เผยแพร่ชักนำรับพระอันนี้สำคัญเผยแพร่ชักนำสร้างบุคลากร นะตรงเนี้ย มันเป็นบุญกุศลคุ้มครอง เขาบอกว่าเขาเห็นตัวเขาตอนที่เขา ประสบอะไรเขาไม่รู้ตัวเลยนะแต่หลังจากนั้นอยู่ๆพอขึ้นรถ พอเต็กตึงใช่ไหมขึ้นบนรถ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกให้เขารู้สึกตัวแต่เขาเห็นวิญญาณตัวของเขาเนี่ยอยู่ข้างตัวเขามองเห็นอีกคนหนึ่งอีกเนี่ย ทั้งที่ตอนอุบัติเหตุเขาใส่เสื้อสีม่วงแต่ในภาพที่เห็นตัวเขาใส่เสื้อสีครีม แล้วก็มีแสงออกมานะเปล่งประกายออกมา ทำให้เราได้เรียนรู้ใช่ไหมคะตามปรัชญาท่านเมสมะเมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ยด้านวิญญาณเรา ตำแหน่งทางพระสูงสุด ความ คุ้มครองหรือนะทุกอย่างมัน เลอิเขาเรียกเลอิแสงนะ ในตัวเราที่ห่อหุ้ม มันก็จะเป็นไปตามส่วนของ กุศลที่เราปฏิบัติ นะตรงนี้กว้างขึ้นมันก็ทำให้นะสุดท้ายก็ผ่าน การชำระล้างนะฮะอาการต่างๆก็ดีขึ้นซึ่งตอนแรกโอ้โห พูดแล้วเหมือนน่ากลัวแต่นะพี่เลี้ยงก็จะรายงาน อธิษฐานให้เลี้ยงก็ไปเยี่ยมไปดูแลกัน นะจนสุดท้ายอาการก็ดีขึ้น ได้รับความคุ้มครองหลายอย่างเขาบอกนะเหมือนพระเตรียมการไว้ทุกอย่าง อยู่ๆเขา บอกเจ้านายหรืออะไรอ่ะให้ใบบัวบกมาเป็นเยอะมากเลยนะก่อนที่จะเกิดเหตุว่าใบบัวกินแก้อะไรช้ำในใช่ไหม ให้มาละ <laughs> ยาเขียวอะไรมา แปลกให้มาก่อนสุดท้ายเนี่ยฮะก็มาเกิดอุบัติเหตุนะตรงนี้ล่วงหน้า พระก็รู้ว่าโอ้โหทุกอย่างพระก็ดูแลดิฉันจัดให้หมด อันนี้แหละค่ะให้เราเรียนรู้ว่า นะบางทีพี่เลี้ยงทำไมให้เรามารับโงโยให้มาเรียนรู้ให้มานะปฏิบัติ กิจกรรมพระทุกรูปแบบ บางทีเราก็จะเอะอะนะอะไรต่างๆ แต่ทุกอย่างนั้นคือสิ่งที่พระต้องการให้เราได้มีกุศลเพื่อรองรับนะหรือเป็นเกราะป้องกันคุ้มครองเรานะในวันข้างหน้าที่เราก็ไม่รู้ทุกคนมีความขุ่นมัวขนาดไหนนะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะเดือนนี้ก็ขอให้เราร่วมมือร่วมใจรักสามัคคีกันในการที่จะรับใช้เหรียญพระอีก1 เดือนได้ไหมคะนะใช้เวลาทุกท่านมาพอสมควรก็ขอให้นะทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างได้มีโอกาสรับใช้เหรียญพระนะคะ อย่างต่อเนื่องตลอดไปก็ขอทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณมากค่ะ